อืมไม่ได้กินมานานครับ After Yum สวัสดีครับผม BANKII นะครับ วันนี้นะครับผมจะมากิน After Yum ในรอบหนึ่งปีครับผมคือผมไม่ได้กิน After Yum มานานมากนะครับตั้งแต่คลิปล่าสุดที่ผมลงไปไม่รู้เกือบสองปีแล้วครับทุกคนนะฮะแล้ววันนี้ครับผมผมได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเมื่อวานนะฮะผมไปเจอเจ้าของร้าน After Yum มาครับผมนั่นก็คือพี่แตงนะครับเขาให้นี่มาครับผมนี่ เป็น ถุง After Yum สีแดงแบบนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนี้จะเป็นอะไรนะครับ นี่โอ้ มันคือ คืออะไรวะ อ๋อ Select Tuna collab กับ After Yum นะครับอันนี้คือชุดทูน่าพร้อมยำ ดี ไอ วาย ครับผมสูตร After Yum ครับทุกคนสุดยอดมากแต่จะบอกว่าอันนี้นะครับเขาบอกว่าไม่มีขายนะครับทุกคนเซตนี้ gift set แบบนี้ไม่มีขายนะครับทั้งถุงทั้งกล่องแบบนี้คือเขาให้เฉพาะเซเลบดารานะครับทุกคนเซตนี้แบบ exclusive มากและอันนี้คือผมบังเอิญคือผมฟลุกหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกคนพี่แตงเขาบอกว่าเขาเห็นผมแบบลำไรลำไรอยู่แถวตลาดนะครับเขานึกว่าณเดชน์ เฮ้ยเขารีบทักผมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวณเดชน์ณเดชน์ผมก็หันควับคือผมเดินพุงพุ้ยอยู่แถวตลาดนะครับทุกคนคิดว่าเป็นณเดชน์แล้ววันนั้นใส่ชุดสีขาวด้วยนะฮะก็เลยแบบเข้าใจผิดนิดหน่อยก็เลยได้มาสองชุดนะครับผมนะแต่อันนี้มาโชว์ชุดหนึ่งก่อนมาครับเรามาดูข้างในกัน ด้านในจะเป็นยังไงครับทุกคนว้าวนี่ครับผมทุกคนด้านในก็จะมีเป็น Select ทูน่ากระป๋องสูตร After Yum นะครับหนึ่งกระป๋องแบบนี้แล้วก็เป็นนี่ครับเขาก็จะมีเป็นเครื่องยำเตรียมให้หมดแล้วนะครับผมทั้งมะนาวสามลูกหอมแดงตะไคร้แล้วก็พริกนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ให้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมโดยผมจะเริ่มจากการหั่นตะไคร้ก่อนครับผมนี่ผมก็จะซอยตะไคร้แบบนี้ครับผมบางๆนะครับทุกคนตามด้วยหอมแดงครับแล้วก็ต่อด้วยมะนาวอีกสองลูกครับทุกคนผมใส่แค่สองลูกพอส่วนพริกเนี่ยผมก็จะใส่หมดเลยนะครับตามที่เขาให้มาคือสามเม็ดครับผมเปิดฝากระป๋อง Select ทูน่าครับอุ้ยเนื้อแน่นฉ่ำมากครับทุกคนจากนั้นเนี่ยผมก็จะราดเครื่องยำลงไปครับนี่ฮะตะไคร้หอมแดงพริกโอ้โหตามด้วยบีบมะนาวอีกสองลูกครับผม โอ้โหเห็นแล้วเปรี้ยวปาก อืมไม่ได้กินมานานครับ After Yum เสร็จเรียบร้อยครับผมกับ Select ทูน่าสูตร After Yum ครับผมโอ้โหผมเริ่มชิมเลยดีกว่าอันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่นานเพราะมันทำง่ายมากตื่นเต้นมากไม่ได้กิน After Yum มานานมากนะเป็นปีได้ไปครับครั้งแรกกับทูน่า อืม อืมน้ำยำได้กลิ่นอายของ After Yum มาเลยอ่ะเฮ้ยนะครับผมรสชาติได้นี่ครับ Select ทูน่าใครทำก็อร่อยนะครับทุกคน อืมมันมีลูกโดดอ่ะไม่ได้เคี้ยวเม็ดพริกเคี้ยวหอมแดงอะไรเงี้ย บีบมะนาวเพิ่มดีกว่า เฮ้ยใส่พริกแล้วแบบมีกิมมิคขึ้นมากเลย อืม อร่อยง่ายๆครับไม่ต้องไปต่อแถวแค่เข้าครัวก็ได้กินครับจริงๆไม่ต้องเข้าครัวเลยนะ ทำกินที่ไหนก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ย เด็ดเด็ดเด็ด อืม อยากได้ข้าวสวยร้อนๆ กินข้าวสวยเฮ้ยกินข้าวสวยได้นะจริงๆ คือกินกับข้าวได้เลยเนี่ยรสชาติเนี้ย มันเป็นปลานะทุกคน เด็ด คือจากร้านยำในกระแสตอนนี้มาอยู่ในกระป๋องแล้วครับทุกคน ไปหาซื้อกินกันได้นะครับผมเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปน่าจะมีขายนะครับทุกคน แต่ gift set แบบนี้ไม่มีขายนะครับอย่าลืมนะครับเขามีขายแต่เป็นกระป๋องนะครับ นี่แบบนี้ ไปหาซื้อกันได้ครับผมทุกคนไปครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ต้องไปร้าน After Yum แล้วกินนี่แหละ ไปเฮ้ยแต่น้ำยำนี่ก็ได้อยู่นะ คือเป็นสูตรไม่มีปลาร้า